วันนี้ผมจะมา ชวนมือใหม่ สักภาพเหมือน เทคนิคบางอย่างแค่แปะลอกลายนะบางมือใหม่บางคนก็อาจจะยังไม่รู้ ว่าแปะยังไงให้แบบ ลอกลาย เหนียวแน่น ไม่ลอกระวังสักแบบง่ายๆก่อนอื่นเราก็ลอกลายก่อนลอกให้เหมือนนะพยายามลอกให้เหมือน ถ้าถ้ามันเบี้ยวตรงไหนแล้วเวลาเราตอนสักเราเราจะทำให้เรางง ลอกไปเรื่อยๆ ใจเย็น หลังจากลอกเสร็จเนี่ย เราเตรียมตัวมาแปะกันแต่ก่อนแปะเนี่ยเราต้องโกนขนก่อนนะ เพราะขนเนี่ยทำให้ลอกลายนี่ติดและแห้งยากแล้วมันจะติดอยู่อย่างนั้นแหละเวลาเช็ดนะทำให้ ตัวลอกลายที่เราแปะไปเนี่ยลอกโดยง่าย เราโกนขนก่อนโกนให้เกลี้ยงนะ แล้วก็ล้างแอลกอฮอล์หลังจากนั้นก็ทาลอกลาย ทาลอกลายให้พอมันหมาดแล้วเราก็แปะกัน แปะนี่พยายามอย่ากด เพราะถ้ากดแล้วเนี่ยหนังมันก็เบี้ยวไปเบี้ยวมาทำให้ลอกลายไม่ตรงกดบางเบาๆพอ หลังจากลอกเสร็จปล่อยให้มันแห้งก่อน สักแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเรามาใช้กระดาษทิชชู่เนี่ยแปะ ทับอีกที เพื่อดูดน้ำยาลอกลอกลายนี้ออกมา ทำให้แห้งสนิท เวลาเวลาสักไปมันจะได้ไม่ต้อง มีการหลุดลอกออกมา แล้วก็เริ่มสักกันค่อยๆสัก นานไม่เป็นไรให้ให้งานออกมาดีอย่างเดียว โอเคผมก็มีเทคนิคเล็กๆมาบอกน้องๆมือใหม่ ประมาณนี้เนี่ย